คุณปิยวัฒน์กิ่งเกตเป็น DSI ที่เป็นคนดูคดีพวกนี้ในสมัยรัฐบาลสุรยุทธ์เพราะตอนนั้นเนี่ยตำรวจเป็นผู้ปฏิบัติกับทางปกครองเพราะฉะนั้น DSI จึงรับเป็นคดีพิเศษที่จะติดตามเรื่องพวกนี้นักธุรกิจจากแม่สอดแกเก็บหอมรอมริบและแกก็ทำธุรกิจในเรื่องของการขนส่งมีรถบรรทุก
อืม ครับ
และแกก็ไปกู้ยืมเงินธนาคารมายี่สิบแปดล้านมั้งแล้วก็มาเพิ่มรถบรรทุกก็ปรากฏว่าไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับตำรวจด้วยแกก็เลยกลายเป็นผู้ค้ายาเสพติดในที่สุดถูกยึดทรัพย์และในที่สุดเสียชีวิตโดยที่เบาะข้างหลังมียาเสพติดอยู่เจ็ดเม็ดเรื่องนี้ DSI จับเป็นคดีก็พบว่ายาเสพติดนั้นมันมาทีหลังเมื่อ
คือยัดยาให้
ก็ยัดยานั่นแหละครับผมเนี่ยไปสัมภาษณ์เรื่องนี้กับคุณปิยวัฒน์กิ่งเกตและพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรแล้วก็จะมีคนคือพลตำรวจเอกวันชัยศรีนวลนัทตอนนั้นเป็นกรรมการสิทธิ์และมีเจ้าทุกข์มานั่งอยู่ด้วย
ครับ
นี่คือประสบการณ์ที่ผมพบว่าการที่ประกาศสงครามยาเสพติดใช้ความรุนแรงแก้แก้ไขปัญหาแบบจนกระทั่งมีคนตายไป สองพัน กว่าศพเกือบ สามพัน ศพ